และไปกันต่อนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองค่ะ ใบที่สอง อย่าลืมนะ หัวข้อของเราคือเซ้นแรงลางสังหรณ์แม่น สัมผัสสิ่งลี้ลับ แต่พี่เห็นว่า คุณไม่เคยเกรงกลัวอะไรเลย ไอ้สิ่งลี้ลับนะตรงนี้นะ คุณมองว่ามันเป็นสิ่งดี แล้วก็เห็นเป็นสิ่งลางสังหรณ์ที่สิ่งดีๆเข้ามาในตัวคุณน่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สอง มีสิ่งดีเข้ามา ใครต้องการมีบุตร มีโอกาสมีบุตรนะตอนนี้เลย ร่มโพล่มไทรในบ้านคุณอายุ อายุยืนยาวแน่นอนค่ะ อะไรต่างๆที่คุณวางไว้เก็งกำไร การค้าขายดีนะ เซ้นแรงในเรื่องที่ดี สิ่งลี้ลับช่วยหนุนนำคุณน่ะ ขอบุญบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คุณได้ ดังที่คุณหวังไว้แน่นอนค่ะ สำหรับคนเลือกไพ่ใบที่สองนี้ เรามาขอเปิดต่อนะคะว่าเขาต้องการสื่ออะไรกับเราอีกบ้าง Ace of Cups เป็นถ้วยแห่งแบบว่าการอะไรเอ่ย ประสบผลสำเร็จ ถ้วยรางวัล ถ้วยของการเริ่มต้น <coughs> คุณสัมผัสได้ว่า เอาแหละ ช่วงเวลานี้แหละ ฉันจะผลักดันตัวเองของฉัน หรือจิตวิญญาณของคุณว่า อ่ะ โอเค ฉันอยากเป็นแบบนี้ ฉันอยากประกอบอาชีพแบบนี้ ฉันอยากเรียน เรียนสายนี้ ฉันอยากมีแนวทางชีวิตแบบนี้ ถึงเวลาแล้วแหละ ลางสังหรณ์ที่คุณคิดว่า เฮ้ย ฉันต้องได้ มันได้ ฉันต้องติด ฉันติด คนนี้แหละ เขาแอบชอบเราหรือเปล่านะ แน่นอน คือแบบจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอนจ้ะ แล้วเซนส์ของคุณน่ะ ก็จะเป็นแนวแนวแบบ อ่า มองโลกในแง่ดี สิ่งร้ายๆในช่วงนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองไม่มีอะไรมาก้ำกรายคุณหรอก ขอให้คุณยึดถือในคุณงามความดี เปิดไพ่ต่อมานะคะ คุณเป็นตัวของตัวคุณเองนั่นแหละดีแล้ว ตัวคุณเองอะนะคะ มันก็เหมือนกระจกสะท้อนอะในเรื่องของความดีนะ เซนส์ต่างๆที่คุณรู้สึกนะ คุณสัมผัสมันได้ แต่ไม่มีเรื่องร้ายๆไม่มีอะไรต้องกังวล ไม่มีอะไรต้องกังวลนะ ขอไพ่อีกใบหนึ่งนะ โห สำหรับคนเลือกไพ่ใบที่สองนี่นะ ใช่ไหม เซนส์แรงลางสังหรณ์แม่น สัมผัสเรื่องลี้ลับ คุณน่ะมีโอกาสมีโชคลาภเกิดขึ้นนะคะ มีเซนส์ที่จะได้เงินก้อน มีเซนส์ที่จะได้มรดกทรัพย์สมบัติ หรือมีเซนส์ที่ได้เซอร์ไพรส์จากใครบางคนที่เขาเห็นความสำคัญน่ะ มากๆเลยในเรื่องของสิ่งลี้ลับ ขอดลบันดาลต่างๆ มีโอกาสได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆ เรื่องสุขภาพ เรื่องการงาน การเงิน เรื่องการศึกษา มีโอกาสได้หมดเลยนะ ไม่มีอะไรต้องกังวลเลยอะ มีแบบเหมือนมี มีโชคลาภเข้ามา มีสิ่งดีๆเข้ามา เนี่ย นะคะ มีสิ่งดีๆเข้ามา หรือเซนส์กรณีที่แบบต้องการความชัดเจน หรือต้องการขยายธุรกิจ หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือต้องการโฟกัสมากยิ่งขึ้นน่ะ เฮ้ย ฉันต้องโฟกัสตรงนี้มากยิ่งขึ้นไหม แล้วคุณไปมองปุ๊บ แล้วคุณจะเห็นว่าฉันควรทำอะไรต่อ แล้วมันเกิดผลดีกับคุณน่ะ นะ โอเคค่ะ นะ ขออีกใบหนึ่งได้ไหม พี่เห็นว่าไม่มีไพ่เสียเลยสักใบหนึ่งนะสำหรับคนเลือกไพ่ใบที่สอง เนี่ย ตอนนี้พี่เปิดมาแล้วนะ ทั้งหมดกี่ใบ ใบนี้ถึงว่าหกใบแล้ว สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองนะ นะคะ topic ที่ว่าเซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นสัมผัสเรื่องลี้ลับ แต่ออกมาเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบลางสังหรณ์ในสิ่งที่ดีๆทั้งนั้นเลย และรวมถึงไพ่ใบที่หกด้วย คือแบบ อืม ถ้า ถ้าไพ่ใบเนี้ย คนเลือกไพ่ใบนี้นะคะ เป็นผู้หญิงอะ ณ ช่วงเนี้ยนะคะ คุณ คือไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาดึงดูดมากเลย แล้วก็ในเรื่องเซนส์ในเรื่องของการ อ่า การงาน การเงิน คุณสัมผัสมันได้ว่าแบบนี้แหละ มันจะดึงดูดเข้ามาหาตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน หรือเรื่องของความรักก็ ก็ตาม เซนส์คุณบอกได้ว่า แค่มองตา เฮ้ย เขามีใจให้คุณแล้วมันก็ใช่ เซนส์บอกได้ว่า โอเคค่ะ ในหนึ่งเดือนนี้ หรือเดือนนี้ก็ตามเนี่ยแหละ คนเนี้ย เขาต้องมีอะไรมาให้ฉันแน่นอน แล้วมันก็ใช่ นะ คือทั้งหมดเนี่ย คนที่เลือกไพ่ใบสองนะคะ นะ อ่ะ ในหัวข้อที่ ที่ว่า เซนส์แรง ลางสังหรณ์แม่น เรื่องลี้ลับ คือเรื่องลี้ลับมาตรงเนี้ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่มันเลวร้ายหรือน่ากลัว มันเป็นสิ่งดีอะที่คอยผลักดันหรือเป็นแบบว่าช่วยเสริมตัวคุณอะให้มันโดดเด่นในทุกๆด้านนะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่กดติดตามแล้วก็ตามมา อ่า ตามมาดูคลิปนี้นะคะ ถ้าพูดติดขัดขออภัยด้วยนะคะ ขอให้เป็นดูดวงแบบโดยรวมนะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขในการดูคลิปพี่ทุกๆคลิปได้ไหมนะคะ รับฟังแต่สิ่งดีๆ ขอเป็นที่ปรึกษาเป็นกำลังใจเป็น อ่า เป็นช่องทางที่สร้างแรงบันดาลใจให้ทุกๆคนมีความสุขในทุกๆวัน และใครเลือกไพ่ใบที่สาม โปรดติดตามคลิปถัดไปให้หน่อยนะ และท่านใดต้องการแบบว่าขอ ถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าต้องการแบบดูส่วนตัวได้ไหมอะไรเงี้ย จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ จะมีเพจสองเพจให้คุณกดเข้ามา inbox มานะ ขอให้คุณ โชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้